สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ค่ะ แค่เลจะพาทุกๆคนเลยนะคะ มาทำกระเทียมเจียวเก็บไว้ทานนะคะ เก็บใส่กระปุกไว้ทาน ทำอาหารได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามานะคะ ช่วยกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ กระเทียมที่แค่เลเลือกใช้มาทำกระเทียมเจียวในวันนี้ แค่เลเลือกใช้เป็นกระเทียมไทยเนาะ เพราะกระเทียมไทยนะคะ เวลานำไปเจียวจะมีความหอมมากกว่ากระเทียมจีนนะคะ กระเทียมไทย อันนี้นะยังไม่ได้แกะเปลือกประมาณ4ขีดเนาะ เมื่อวานแค่เลไปซื้อมาให้แม่ค้าชั่งนะคะ ถามแม่ค้าดู ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยววิธีแกะกระเทียมนะคะ เดี๋ยวแค่เลจะแกะให้ดู สักหัวหนึ่งเนาะ นี่ค่ะวิธีแกะกระเทียมไทยนะคะ แค่เลจะแกะเปลือกไม่หมดนะคะ จะให้เขาเหลือเปลือกอ่อนๆติดไว้บ้างนะ เพราะว่าเปลือกแข็งๆที่แค่เลแกะออกไปแล้วเนาะ ข้างในก็จะอ่อนๆนะคะ เพราะว่าเปลือกจะมีความหอมนะคะ และกระเทียมเมื่อนำไปเจียวถ้าติดเปลือกจะมีความกรอบ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ แกะเปลือกออกหมดเลย เวลานำไปเจียวแล้ว กระเทียมจะไม่มีความกรอบจะมีความเหนียวนะคะ ถ้าเหลือแต่ตรงขาวๆเนี่ยจะเหนียวเนาะ นี่ค่ะ เปลือกข้างในอ่อนๆไม่ต้องแกะออกก็ได้นะ แกะเปลือกแข็งๆข้างนอกอ่อน หลังจากนั้นก็แกะออกให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนแกะกระเทียมหมดแล้วเนาะ และนี่ค่ะ แกะเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้เวลานานอยู่นะคะ แกะกระเทียมนี่ค่ะ เห็นไหมคะ แค่เลจะแกะเปลือกออกไม่เกลี้ยงนะคะ จะเหลือเปลือกติดอยู่นะคะ เพราะความหอมจะอยู่ที่เปลือกด้วยนะคะ เราจะทำให้กระเทียมเจียวของเรากรอบนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ ขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวเราจะนำไปตำกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะประหยัดเวลามากกว่านั้นนะคะ ก็สามารถนำไปใส่เครื่องปั่นแล้วก็ปั่นได้นะ แต่แค่เลจะนำไปตำนะคะ เดี๋ยวเรานำกระเทียมไปตำเลยค่ะ นำมาใส่ครกหินตำเลยนะคะ แค่เลจะตำทีละน้อยเนาะไม่ใส่เยอะนะตำทีละครึ่งนะคะทีละนิดนึง การตำนะคะเราจะตำไม่ละเอียดมากนะคะเพราะเราจะนำไปทำกระเทียมเจียวเนาะ และนี่ค่ะได้แล้วนะคะ กระเทียมนะคะ แค่เลยนำไปตำพอหยาบๆนะคะ ไม่ต้องนำตำละเอียดจัดนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเดี๋ยวขั้นตอนถัดไปนะคะเราจะไปเจียวกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะนำมาเจียวกันเลยเนาะแค่เลจะยังไม่ได้ติดแก๊สนะคะเอากระทะมาตั้งแก๊สก่อนเนาะเดี๋ยวหลังจากนั้นใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็ติดแก๊สเลยค่ะ เมื่อติดแก๊สเสร็จแล้วนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะเราจะเจียวโดยที่น้ำมันยังไม่ร้อนนะคะเดี๋ยวจะให้กระเทียมของเราเริ่มสุกไปพร้อมๆกับน้ำมันที่ร้อนเนาะ ขั้นตอนการเจียวกระเทียมของแค่เลก็ง่ายๆนะคะเพื่อนๆลองเอาสูตรเจียวกระเทียมของแค่เลไปทำกันดูนะรับรองว่ากระเทียมเหลืองสวยหอมเอาไปทำเมนูไหนก็อร่อยค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเขาจะร้อนไปพร้อมกับน้ำมันเลยนะคะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนก็ใช้หมั่นใช้ทัพพีนะคะคนเรื่อยๆนะเพราะกระเทียมของเราจะได้สุกและเหลืองทั่วกันนะคะ ขั้นตอนการเจียวกระเทียมไฟในการเจียวก็สำคัญนะคะถ้าใช้ไฟแรงเกินไปกระเทียมไหม้ก็จะขมเนาะ แค่เลยจะใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะไม่ใช้ไฟแรงนะ และต้องหมั่นใช้ทัพพีคนแบบนี้เรื่อยๆนะเพราะว่าเขาจะได้สุกทั่วถึงเหลืองทั่วถึงนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเมื่อเราเจียวกระเทียมด้วยไฟอ่อนมาเรื่อยๆนะคะเมื่อเขาเหลืองขนาดนี้นะ เมื่อเขาเหลืองขนาดนี้แล้วค่ะขั้นตอนถัดไปนะคะแค่เลจะใส่เกลือป่นลงไป ใส่เกลือป่นไปเพื่ออะไรนะคะก็เพื่อว่ากระเทียมของเราจะได้เหลืองสวยสีเขาจะได้เหลืองสวยสม่ำเสมอกันนะคะ หลังจากนั้นก็ยังเจียวกระเทียมต่อไปเรื่อยๆนะคะเจียวจนกว่าจะเหลืองได้ที่เนาะ นี่เห็นไหมคะเขาจะเริ่มเหลืองแล้วนะ ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะสำคัญที่สุดเลยการเจียวกระเทียมก็คือไฟในการเจียวนะคะเพราะว่า กระเทียมเนี่ยถ้าใช้ไฟแรงเกินไปจะขมนะแล้วก็จะไหม้ง่ายมากเพราะฉะนั้นนะคะการเจียวกระเทียมต้องใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนใจเย็นๆเจียวไปเรื่อยๆนะ ถ้าใช้ไฟกลางเนี่ยไฟกลางค่อนข้างอ่อนพอเจียวไปเรื่อยๆแล้วรับรองว่าเวลากระเทียมของเราสุกแล้วหอมเหลืองเหมือนกันค่ะนี่ค่ะเมื่อกระเทียมเจียวของเราเหลืองแล้วนะคะนี่ไม่ต้องให้เหลืองมากนะคะเหลืองขนาดนี้เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะไประอุและเหลืองข้างนอกอีกนะคะก่อนจะยกลงให้เพื่อนๆเร่งไฟเพื่อไล่น้ำมันนะกระเทียมเจียวของเราจะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ นี่ค่ะแค่เลเร่งไฟแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดไฟยกลงได้เลยค่ะ นำกระชอนมาลองแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะกรองกระเทียมเจียวเนาะ กับน้ำมันกรองออกจากกันนะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งพักทิ้งไว้ให้เขาเย็นนะคะให้กระเทียมของเราเย็นเนาะเมื่อกระเทียมของเราเย็นตัวนะคะกระเทียมเจียวของเราก็จะมีความแข็งกรอบนะคะตอนนี้เขายังแฉะน้ำมันอยู่เนาะ ตั้งไว้สักครู่ค่ะให้กระเทียมเย็นนะคะ นี่ค่ะเมื่อกระเทียมเจียวของเราแห้งแล้วนะคะนี่เราจะมีความกรอบนะคะเห็นไหมคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆฟังเสียงเนาะ และนี่ก็คือวิธีทำกระเทียมเจียวทำเก็บไว้กินเองง่ายๆนะคะ ดีกว่าเราไปซื้อแบบเป็นถุงสำเร็จรูปนะตามตลาดนัดเนาะเพราะไม่รู้ว่าสะอาดหรือเปล่านะ ถ้าเราทำกินเองมั่นใจนะว่าสะอาดแน่นอนนะคะ เดี๋ยวแค่เลเมื่อเย็นแล้วนะคะ แค่เลจะเก็บใส่กล่องแช่ตู้เย็นไว้นะคะ หรือไม่ใส่ตู้เย็นก็ได้ใส่เป็นตู้กับข้าวตั้งไว้ก็ได้นะคะ เพราะว่ากระเทียมเจียวจะไม่เสียเนาะแต่ถ้าจะใส่ตู้เย็นต้องตั้งทิ้งไว้ให้เย็นสนิทและปิดปากกล่องให้แน่นหนานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะเข้าไอ้น้ำจะเข้าเดี๋ยวจะทำให้เขาชื้นเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแคเลจะตั้งทิ้งไว้ให้เย็นสนิทก่อนนะคะ จริงๆเขาว่าเย็นแล้วแหละแต่ว่ายังเย็นไม่สนิทเนาะเพราะว่าเดี๋ยวแคเลจะปิดฝาแล้วนำไปแช่ตู้เย็น เพราะฉะนั้นต้องตั้งให้เย็นสนิทเนาะก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปวิธีทำกระเทียมเจียวก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งนะคะ ให้กับช่องของแคเลด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ ค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ